พี่ปัน ออมเพิ่งรู้นะคะ ว่าเราสองคนอ่ะ มีพี่ชายแมนมาก
ผมขอย้ายออกจากบ้านหลังนี้ แทนไอ้ปันมันเองครับ นี่รองจากคุณลุงเนี่ยก็มีแกนี่แหละที่ฉันนับถือน้ำใจนะเว้ย
นี่กายคาบทาน พอรู้ว่าเจ้าของแกลเลอรี่ไม่ยอมขายที่ไอคอนโดนั่นเนี่ยอารมณ์ดีเลยนะ
นี่สองคนเลิกแซวพี่เขาได้แล้วลูก ไม่เอาไม่ดีนะ
ครับ
อ่ะธันวา
คุณอา
นี่ ถ้าติดใจรสชาติฝีมือทำกับข้าวของอา แวะมาเยี่ยมอาที่บ้านบ่อยๆนะ
อาครับ
ที่แม่เอาเขาด้วยเหรอเนี่ย นี่นอกจากสวยยังตลกอีกนะ นี่ออมเอาแท็บเล็ตมาคืนพี่เขาอย่างเนี้ย
เอามาแล้วค่ะพ่อ
เดี๋ยวก่อน ออมขอเก็บภาพแท็บเล็ตไว้ในความทรงจำเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยนะคะ
ออม
พ่อนี่ป่ะครับ สงสารกระหังมันอ่ะ แต่ว่า ก่อนทานข้าวเนี่ย ผมมีเรื่องจะบอกคุณลุงคุณป้าครับ ผมต้องขอโทษ ใช่ คือขอบคุณคุณลุงคุณป้า ที่เลี้ยงดูผมมาจนโต คุณลุงคุณป้าเปรียบเสมือนพ่อ เปรียบเสมือนแม่ผม
พอแล้วไม่ต้องกินแล้วข้าวอ่ะกินผมเลยไหมคุณอาครับกินผมเลยไหมครับ คุณอาพอครับ
นั่ง
ยาก ขอบคุณที่รักกัน
เก็บแรงร้องเพลงไว้ร้องไห้ดีกว่าไหม
ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยอย่าเพิ่งซักไหมเพราะว่าฉันกลัวจะแห้งไม่ทันไว้ซับน้ำตาแก
ครั้งเนี้ยแกแพ้แน่
แกก็พูดไปเรื่อยนะ คนอย่างแกเนี่ยมันเหมือนสุภาษิตที่ว่า ไอ้พวกน้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งอร่อย รักนะคะ
โอ้ไอ้กระหังปัญญาอ่อน รัก ฉัน มากกว่าแกไอ้กระหัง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 
กระหังกระหังกระหัง
จริงๆเราก็ชอบอยู่คนหนึ่งอะแหละ
รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดาอย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดสุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน